วิธีแก้ไขคางยื่นริมฝีปากล่างใหญ่ ให้มีใบหน้าที่สมส่วนสวยงามขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติไม่ต้องผ่าตัด การสบฟันหรือการกัดที่ผิดปกติ โดยส่วนล่างของคางยื่นออกมาข้างหน้า ฟันซี่ด้านบนจะอยู่ด้านหลังกรามล่าง ทำให้ใบหน้าดูไม่สมส่วน ริมฝีปากล่างดูหนาขึ้น และริมฝีปากบนจมลง การรักษาส่วนใหญ่ก็คือการจัดฟัน เพื่อทำให้กรามบนขยายและยาวขึ้น แต่วันนี้เรามีอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ไขการสบฟันที่ผิดปกติไม่รุนแรงมาก ด้วยการทำยิมนาสติกบนใบหน้า เพื่อให้ใบหน้าสวยงามได้สัดส่วนที่สมดุลมากขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นวดกล้ามเนื้อเคี้ยวเป็นวงกลม ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเคี้ยว ขั้นตอนที่สอง ใช้ลิ้นแตะที่เพดานบน อ้าปากขยับ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง เพื่อคลายข้อต่อขมับ ขั้นตอนที่สาม วางมือที่ไหปลาร้า ไหล่อยู่ที่เดิม ยื่นหัวไปข้างหน้าและกลับเข้าที่เดิม ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ค่อยๆอ้าปาก และย้ายกรามล่างไปด้านหลังเล็กน้อย ให้ฟันล่างสัมผัสกับฟันบนให้กัดตรงกันเท่าที่เป็นไปได้ กัดค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ทำ ห้า ครั้ง ขั้นตอนที่ห้า ม้วนริมฝีปากล่างเข้าและใช้ฟันบนกัดริมฝีปากล่าง ทำค้างไว้ สามสิบ นาที และพัก สองถึงสาม นาที ทำซ้ำขั้นตอนนี้อีกสองครั้ง หมั่นทำทุกวันวันละสองครั้งนะคะ การออกกำลังกายเพื่อการแก้ไขการกัดนั้นต้องใช้เวลาหลายเดือน และต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ถ้าปัญหาการกัดเคี้ยวของคุณไม่รุนแรง หลังจากสองเดือนคุณจะเริ่มเห็นผล กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ